คลิปนี้มาจากช่องอากิมีเดียมของคุณอากิครับ เธอเป็นสาวญี่ปุ่นที่เพิ่งจะสร้างช่อง YouTube เมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เอง ช่องของเธอมีผู้ติดตามทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ คนครับ และมีวิดีโอแค่ สาม คลิปเท่านั้น ที่น่าประทับใจก็คือทั้ง สาม คลิปนั้นถ่ายในไทยหมดเลยครับ คุณอากิบอกว่าเมื่อไม่กี่วันก่อน เธอดันไปดูวิดีโออาหารสตรีทฟู้ดของไทยเข้า แล้วก็หลงไหลสุดๆ เลยคิดว่ายังไงซะก็ต้องกินอาหารไทยให้ได้ พอรู้ตัวอีกทีก็เข้าเว็บกดซื้อตั๋วเครื่องบินไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่เป็นการมาประเทศไทยครั้งแรกของเธอ และเป็นการมาที่ไม่มีแผนใดๆทั้งสิ้น เธอบอกว่าขอแจ้งไว้ก่อนเลยว่า คลิปของเธอนี้เนี่ยจะไม่มีร้านอาหารหรูๆ ไม่มีการไปสถานที่ท่องเที่ยวดังๆ อย่างวัดวาอารามต่างๆ ถ้าใครรับได้ก็ดูต่อเลยครับ คลิปที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับ เป็นคลิปที่เธอตั้งใจจะไปกินข้าวซอยไก่กับขนมจีนน้ำเงี้ยวถึงเชียงใหม่ครับ โดยคุณอากิบอกว่าไหนๆก็มาถึงไทยแล้ว อยากลองไปเที่ยวจังหวัดอื่นๆดูบ้าง ตั๋วไปกลับก็แค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น เมื่อถึงเชียงใหม่แล้วเธอก็ตั้งใจจะนั่งรถเชียงใหม่ซิตี้บัสของสนามบินเพื่อเข้าเมืองครับ แต่เจ้าหน้าที่บอกว่ามีผู้โดยสารไม่พอ ให้คุณอากิเรียกแกร็บเองจะดีกว่า หลังจากนั้นไม่นานก็มีรถแกร็บมารับเธอครับ พี่แกร็บที่มารับก็ถามคุณอากิว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง คุณอากิก็ตอบนะครับว่าวันนี้ดีเลยค่ะ คุณล่ะคะ พี่แกร็บก็บอกว่าเช่นกันครับ จากนั้นคุณอากิก็คุยกับพี่คนขับแกร็บนะครับ เธอบอกว่าเธอมาเชียงใหม่เป็นครั้งแรกเลย พี่คนขับก็ตอบด้วยเสียงอบอุ่นว่ายินดีต้อนรับสู่เชียงใหม่นะครับ ในขณะที่นั่งรถไปที่พัก คุณอากิก็ชมเมืองไปตลอดทางนะครับ เธอจองที่พักไว้ในเขตเมืองเก่า เดินทางแค่ สิบถึงยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้ว หลังจากขับรถมาสักพักก็เจอเข้ากับสามแยก ซึ่งตามจริงแล้วก็ต้องเลี้ยวขวานะครับ แต่ปรากฏว่าทางขวาเนี่ยเขาปิดถนนเพื่อทำทางหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ คุณอากิก็เลยจะลงตรงนั้นแล้วก็เดินไปต่อเองครับ พี่คนขับก็ดูเป็นห่วงเธอนะครับ ถามว่าจะเดินไปจริงหรอ ซึ่งเธอยืนยันนะครับว่าเธอจะเดินไปเอง เพราะมันแค่ สองร้อย กว่าเมตรเท่านั้น จริงๆในบางประเทศอย่างญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลี การเดิน สิบถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับพวกเขาเลยนะครับ อาจจะเพราะว่าเดินสะดวกอากาศดีก็เลยทำให้พวกเขาชินที่จะเดินไปไหนมาไหนกันในระยะสั้นครับ ต่างจากบ้านเรานะครับที่อาศัยพี่วินซะส่วนใหญ่ เพราะสะดวกแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยครับ เมื่อมาถึงที่พักแล้วยังไม่ถึงเวลาเช็คอินครับ คุณอากิก็เลยฝากกระเป๋าของเธอไว้ที่เคาน์เตอร์ก่อน แล้วเดินออกมาหาข้าวเที่ยงกิน ตอนที่เธอเดินผ่านคูเมืองเชียงใหม่ เธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงของหน้าร้อนจากที่นั่นด้วย ร้านที่เธอตั้งใจจะไปกินค่อนข้างไกลเลยนะครับ ต้องนั่งรถไปเท่านั้น แต่ถ้าจะเดินไปก็ต้องใช้เวลามากกว่า สามสิบ นาทีแน่ๆ แต่เธอก็จะเดินครับ เธอบอกว่าการได้เจอที่ใหม่ๆแบบนี้ การเดินก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง เดินได้ไม่มีเบื่อเลย เธอบอกว่าเชียงใหม่เนี่ยน่าอยู่จัง อากาศดีไม่ค่อยชื้น แล้วก็เต็มไปด้วยรูปปั้นของช้างด้วย แต่ความท้าทายก็คือ ตอนที่จะข้ามถนนที่ที่เธอข้ามไม่มีสัญญาณไฟจราจร ก็เลยยากไปสักนิดสำหรับมือใหม่หัดข้ามอย่างเธอครับ หลังจากเดินมามากกว่า สามสิบ นาทีในที่สุดก็มาถึงร้านข้าวซอยแม่มณีอย่างที่ตั้งใจครับ ตอนแรกเธอตั้งใจจะไปกินสาขาแรก แต่ไกลเกินเดินไม่ไหว ก็เลยกินที่ร้านแม่มณีสาขาสองแทน ตอนที่เธอถึงร้านน่าจะเป็นช่วงบ่ายกว่าๆ ลูกค้าในร้านกำลังออกจากร้านพอดีครับ ก็เลยเหลือโต๊ะว่างให้เธอเลือกได้เยอะเลย ร้านนี้ใช้วิธีสั่งแบบสแกนบาร์โค้ดที่อยู่ที่โต๊ะนะครับ จากนั้นก็จะเข้าไปในแอป แล้วสั่งจากตรงนั้นได้เลย ไม่ต้องสื่อสารโดยตรงกับร้าน ซึ่งมันดีตรงที่มีให้เลือกหลายภาษา มีทั้งชื่อเมนูแล้วก็รูปภาพให้ดูเลยครับ คุณอากิสั่งมาสองอย่างนะครับ เป็นข้าวซอยใส่เนื้อ สาม ชนิด ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาท แล้วก็ชาเย็น หนึ่ง แก้ว ราคา สามสิบห้า บาทครับ หลังจากสั่งแล้วเธอก็เริ่มสำรวจร้านนะครับ แล้วก็บอกว่าผนังร้านเนี่ยเต็มไปด้วยรีวิวเยอะมาก ซึ่งผมแอบเห็นด้วยนะครับ ว่าบนผนังร้านเนี่ยมีโลโก้มิชลิน สี่ ปีซ้อนอยู่ด้วย ร้านนี้ไม่ธรรมดาเลยครับ หลังจากที่ข้าวซอยมาเสิร์ฟแล้ว เธอก็บอกว่ากลิ่นมันหอมมาก เธอจะลองชิมซุปดูก่อนว่าจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งหลังจากชิมไปแค่คำเดียวเธอก็บอกว่าชอบมากครับ เธอบอกอร่อยสุดๆไปเลย น้ำซุปมีกะทิด้วย มันหอมกลมกล่อมสมกับเป็นอาหารดังของภาคเหนือเลย ไม่คิดเลยว่าจะอร่อยขนาดนี้ เส้นแบนแบบโฮมเมด เหนียวนุ่มมาก แล้วน้ำซุปก็เข้มข้น เกาะเส้นดีมาก ส่วนเส้นทอดกรอบๆด้านบนนั้น พอโดนน้ำซุปก็ซึมเอาน้ำซุปเข้าไป กินแล้วอร่อยมาก อกไก่ก็นุ่มชุ่มฉ่ำ เธอคิดว่าคนญี่ปุ่นจะต้องชอบเมนูนี้แน่ โดยเฉพาะข้าวซอยไก่หรือข้าวซอยเนื้อ แต่อาจจะไม่ชอบข้าวซอยปลาสักเท่าไหร่ เพราะปลาจะมีกลิ่นค่อนข้างแรงไปนิดสำหรับคนญี่ปุ่น ส่วนชาเย็นที่สั่งมานั้นหวานปกติรสชาติได้มาตรฐาน แต่ที่ทำให้เธอแปลกใจก็คือ มันเข้ากันดีมากๆกับข้าวซอยของเธอครับ หลังกินเสร็จเหลือแต่น้ำซุป เธอบอกว่าอยากได้ข้าวสวยสักจานจัง นี่เป็นรสชาติที่คนญี่ปุ่นต้องชอบมากๆ หลังจากออกมาจากร้านก็อารมณ์ดีมากๆ มีแรงเดินต่ออีกรอบ เพื่อไปหากาแฟกินครับ เธอได้ยินมาว่าเชียงใหม่ดังเรื่องกาแฟ ซึ่งน่าจะจริง เพราะตลอดทางที่เดินมาเธอเจอร้านกาแฟเกิน สิบ ร้านแล้ว แต่เธอมีร้านที่ตั้งใจจะไปกินอยู่ครับ หลังจากเดินมาได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีก็มาถึง ร้านนี้ชื่อว่าร้านอารีมิตรครับ เป็นร้านที่มีคุณพ่อกับลูกชายช่วยกันดูแล ซึ่งราคาก็สมเหตุสมผลไม่ได้แพงเลย ตอนที่เธอสั่งกาแฟอยู่นั้น คุณเจ้าของร้านก็ถามเธอว่าเธอเป็นคนเกาหลีหรือเปล่า เธอก็บอกว่าเธอเป็นคนญี่ปุ่นค่ะ จากนั้นก็สั่งกาแฟเย็นแบบเข้มมาดื่มแก้วหนึ่งครับ คุณเจ้าของร้านบอกว่าคนญี่ปุ่นส่วนมากที่มาที่นี่ชอบดื่มกาแฟแบบเข้มกันหมดเลย ซึ่งก็ทำให้เธอหัวเราะออกมานะครับ เธอบอกร้านนี้เสิร์ฟน้ำเร็วมาก ก่อนที่เธอจะเดินกลับมาถึงโต๊ะก็มีน้ำเปล่าเสิร์ฟรอเธออยู่แล้ว ร้านนี้เป็นร้านชิลๆเงียบๆครับ บนโต๊ะมีภาษาเกาหลีติดอยู่ด้วย คุณอากิก็เลยคิดว่าร้านนี้น่าจะดังมากในหมู่นักท่องเที่ยวชาวเกาหลี แล้วตอนที่กาแฟของเธอมาเสิร์ฟ คุณเจ้าของร้านก็บอกกับเธอด้วยนะครับว่าถ้ากาแฟเข้มเกินไปก็บอกได้นะ เขาเติมกาแฟให้ได้ หลังจากดื่มกาแฟเย็นเข้าไปคำหนึ่ง เธอบอกเธอตกใจในรสชาติของมัน จนต้องเอาแก้วกาแฟออกมาจ้องแบบไม่มีเหตุผล อร่อยมาก อร่อยที่สุดตั้งแต่กินกาแฟในไทยเลย เข้มข้นสุดๆ ชอบมาก ไม่มีประโยคดีๆอะไรมาอธิบายรสชาติของแก้วนี้ได้เลย ได้แต่บอกว่าให้ทุกคนมาลองกินเอง รสชาติขนาดนี้แค่ สี่สิบ บาทคุ้มมาก แล้วพี่เจ้าของร้านก็ใจดีมากๆ แนะนำจริงๆค่ะ หลังจากนั้นคุณอากิก็บอกว่าไกลๆร้านนี้มีร้านขนมไทยอยู่ด้วย เธอตั้งใจจะลองไปกินดูสักชิ้นสองชิ้น แต่ระหว่างทางที่ไปร้านขนม เธอก็เจอกับป้ายนี้เข้าครับ เธอพูดติดตลกว่าเราเคยเจอกันที่โอซาก้ามาก่อนใช่ไหม จากนั้นก็ตรงไปที่ร้านขนมหวานต่อครับ ร้านนี้ชื่อว่านอสครับ เป็นร้านเล็กๆที่น่ารักเชียว คุณเจ้าของร้านก็แนะนำอย่างเป็นกันเอง ว่าขนมแต่ละอย่างคืออะไรทำจากอะไร
This is like Thai dessert. This is a coconut cake.
Coconut cake.
This uh pandan jelly.
うん。
This one is a taro.
あ、太郎。
Taro, yes.
あ<laughs>
This one is like egg custard.
あ、カスタード。
คุณอากิก็สั่งขนมมาสองชิ้นในราคา สามสิบ บาทครับ ซึ่งผมไม่รู้จักชื่อขนมทั้งสองอย่างนี้นะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ขนมชิ้นแรกเธอนั่งทานที่ร้านเลยครับ ซึ่งเจ้าของร้านก็ช่วยหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำด้วย จะได้กินง่ายๆ คุณอากิกินแล้วบอกว่าเหมือนเป็นขนมที่ทำมาจากแป้งข้าวเหนียว ใส่มะพร้าวขูดกรอบๆด้วย หวานธรรมชาติ อร่อยมาก เหนียวหนึบหนับมากค่ะ แล้วเธอก็หันไปบอกกับเจ้าของร้านนะครับว่าอร่อยค่ะเจ้าของร้านบอกว่าคุณแม่ของเธอทำเอง แล้วคุณแม่ของเจ้าของร้านก็เข้ามาแนะนำขนมชิ้นอื่นๆให้คุณอากิได้รู้จักเพิ่มเติมด้วยนะครับ แต่คุณอากิเนี่ยฟังไม่ออก คุณเจ้าของร้านก็เลยแปลให้ฟังว่า คุณแม่บอกว่านี่เป็นขนมหวานแบบดั้งเดิมของไทย ชื่อทองหยอดกับเม็ดขนุน มันหวานมากๆ ถ้าคนที่ชอบหวานก็จะชอบมันเลย แต่ถ้าคนไม่กินหวานก็จะไม่ชอบ คุณแม่บอกว่าคุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ แต่คุณอากิบอกว่าเธอชอบกินขนมหวานครับ ก็เลยลองกินทองหยอดกับเม็ดขนุนดูหลังจากกินแล้วเธอบอกว่าเนื้อสัมผัสกรุบๆ ไข่แดงชัดเจนมาก เข้าใจเลยว่าทำไมถึงมีทั้งคนชอบและไม่ชอบ สำหรับเธอ เธอชอบเม็ดขนุนมากกว่า มันมีถั่วอยู่ข้างในด้วย ซึ่งเธอชอบมากครับ วันต่อมาเธอเอาขนมชิ้นที่สองที่ซื้อมาจากร้านเมื่อวานนี้มากินเป็นมื้อเช้าครับ วันนี้เธอได้จองทัวร์ไปเที่ยวภูเขาไว้ด้วย ซึ่งในทัวร์นี้มีนักท่องเที่ยวทั้งหมด สิบสอง คนจากหลายๆประเทศ กับไกด์คนไทยที่พูดภาษาอังกฤษได้ ซึ่งสถานที่ที่เธอจะไปเที่ยววันนี้นะครับ ก็จะมีน้ำตกแม่กลาง น้ำตกวชิระธาน แวะชิมกาแฟ แวะทานข้าวเที่ยง แล้วก็ไปทางเดินศึกษาธรรมชาติยอดดอย พระมหาธาตุณพเมธนีดล และพระมหาธาตุณพพลภูมิสิริ ซึ่งดูเหมือนว่าเธอชอบทุกที่ไม่น้อยเลยนะครับ ระหว่างทางก็มีนักท่องเที่ยวหญิงที่มาจากแคลิฟอร์เนียคนหนึ่งเปิดคลิปมวยไทยที่เธอไปดูที่กรุงเทพให้คุณอากิดู บอกคุณอากิว่าต้องไปดูให้ได้นะ เธอแนะนำอย่างจริงจังเลยครับพอคุณอากิกลับมาจากเที่ยวแล้ว เธอก็ตั้งใจจะไปกินอาหารขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของภาคเหนือ นั่นก็คือน้ำเงี้ยวครับ เธอบอกว่าสำหรับคนญี่ปุ่นที่ไม่รู้จักน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวเป็นซุปรสเผ็ดที่คนเชียงใหม่และคนเชียงรายชอบกินกัน มันมีรสเปรี้ยวจากมะเขือเทศกับความเผ็ดนิดหน่อย ในญี่ปุ่นมีหลายชื่อมาก เลยหาข้อมูลยากนิดหน่อย แต่ส่วนตัวเธอคิดว่าควรเรียกว่าน้ำมุเนียโอะน่าจะใกล้เคียงที่สุดร้านที่เธอไปชื่อว่าร้านน้ำเงี้ยวป้ารุนครับ เธอบอกว่าเป็นร้านท้องถิ่นเก๋ๆ บรรยากาศดี น่านั่งมาก ตอนที่เธอไปถึงเวลาประมาณห้าโมงเย็นได้ คนค่อนข้างน้อยก็เลยเลือกที่นั่งได้ตามใจครับ ตอนที่ดูเมนูเธอพยายามหาเมนูน้ำเงี้ยวอยู่นานเลยครับ แต่ด้วยความที่เธออ่านภาษาไทยไม่ออกก็เลยดูได้แต่รูปอย่างเดียว แล้วรูปก็ไม่เหมือนกับที่เธอเห็นมาซะด้วย ก็เลยถามพี่เจ้าของร้านครับว่ามีน้ำเงี้ยวขายไหม ซึ่งพี่เขาก็จิ้มที่รูปที่อยู่ข้างหน้าเธอเลย
น้ำเงี้ยว อ่า ขอบคุณค่ะ
เธอบอกตอนที่เธอตัดต่อคลิปเนี้ย เพิ่งเห็นว่าร้านนี้ชื่อว่าร้านน้ำเงี้ยวป้ารุน ก็เลยแอบเขินนิดๆที่ถามไปว่ามีน้ำเงี้ยวขายไหม ขอโทษด้วยนะคะ ตอนที่น้ำเงี้ยวมาเสิร์ฟที่โต๊ะ เธอก็จ้องมันอยู่นานเลยนะครับ บอกว่าดูยังไงก็มีแต่ของที่ไม่ค่อยรู้จักทั้งนั้นที่อยู่ในชามนี้ แต่กลิ่นมะเขือเทศหอมมาก จากนั้นเธอก็เริ่มต้นชิมจากน้ำซุปก่อนครับ แล้วก็อุทานว่า นานิ อะไรกัน อร่อยจริงๆ อร่อยจนต้องรีบกินอีกคำนะฮะเธอบอกน้ำซุปหมูผสมมะเขือเทศหวานนิดๆ อร่อยมาก เส้นแน่นเต็มชาม เผ็ดพอดี ไม่ทำลายความอร่อยค่ะ ส่วนเส้นก็มีรสสัมผัสเหมือนเส้นโซเมนเลย หมูสับที่อยู่ในน้ำซุปก็อร่อยสุดยอด แล้วก็มีเลือดเป็นก้อนๆ ที่เพิ่งเคยทานเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ มันทานง่ายมาก แล้วก็ไม่เหม็นคาวเลย เธอบอกว่ามันอร่อยจนหยุดกินไม่ได้เลย เปรี้ยวๆ กลมกล่อม ละมุนลิ้นมากจากนั้นเจ้าของร้านก็แนะนำให้เธอใส่เครื่องเคียงที่ให้มาลงไปในน้ำเงี้ยวด้วยนะครับ ซึ่งเธอก็ลองทำตามแล้วก็ชอบมากครับ เท่าที่ดูเธอน่าจะชอบเมนูนี้จริงๆแหละ ร้านนี้เธอหมดไปหกสิบบาทครับ ห้าโมงครึ่งแล้ว เธอบอกเวลานี้เนี่ยไม่เหมาะที่จะกินกาแฟแล้วล่ะ แต่เธอก็ยังจะกินมันอยู่ดี เดินจากร้านน้ำเงี้ยวมาไม่กี่ร้อยเมตร ก็เจอกับร้านกาแฟที่เธอตั้งใจจะมากินครับร้านนี้ชื่อว่า Third Place Coffee คุณอากิบอกว่าทางร้านยิ้มต้อนรับเธออย่างอบอุ่นเลย เป็นรอยยิ้มที่ทำให้เธออยากเป็นแฟนคลับเอาให้ได้ และกาแฟก็อร่อยเอามากๆด้วย ก่อนออกจากร้านคุณอากิขอโทษทางร้านนะครับ ที่มาตอนร้านเกือบจะปิดแล้ว ซึ่งทางร้านก็ตอบคุณอากิเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าไดโจบุที่แปลว่าไม่เป็นไรออกมาครับ แถมยังโบกมือบายบายให้กับคุณอากิอีกด้วย คลิปนี้ลงไว้ประมาณ สอง อาทิตย์ที่แล้วครับ คนดูยังไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะเป็นช่องใหม่และผู้ติดตามก็ยังไม่เยอะครับ แต่เป็นคลิปที่ดูแล้ว feel good อบอุ่นหัวใจเอามากๆ ถึงในคลิปเราจะไม่เห็นหน้าของคุณอากิเลยก็ตาม แต่ผมคิดว่าเธอน่าจะเป็นคนที่อารมณ์ดีมากๆคนหนึ่งแน่ๆครับ เชียร์ให้เข้าไปดูคลิปเต็มๆของเธอกันนะครับ ทีนี้เราลองมาฟังคอมเมนต์กันบ้างนะครับ ว่าคนที่ดูคลิปนี้แล้วเขาจะมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง โดยวันนี้ผมนำบางคอมเมนต์มาอ่านให้ฟังครับ โดยคอมเมนต์แรกบอกว่า ครั้งหน้าที่ฉันไปเที่ยวไทย ก็อยากจะลองพักที่อื่นนอกจากกรุงเทพดูบ้าง แต่ยังลังเลอยู่เลย จริงๆก็อยากลองอาหารเหนือแบบต้นตำรับด้วย แต่เอาเป็นว่าขออดใจอยู่แค่ในกรุงเทพก่อนแล้วกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณสำหรับทริปเที่ยวไทยนะคะ เพิ่งรู้จักน้ำเงี้ยวเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ได้ยินว่าเป็นรสมะเขือเทศ น่าจะสดชื่นดีเนอะ ไว้คราวหน้าไปไทยจะขอลองให้ได้ค่ะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ข้าวซอยกับน้ำเงี้ยวเนี่ย ดูแลลุ้นตามเลยว่าจะเลอะเสื้อสีขาวตอนไหน คอมเมนต์ถัดมาครับ คลิปนี้สนุกมาก สมกับเป็นคนที่มีสายตาเฉียบคมจริงๆเลยนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่า น่ากินมากเลย เป็นทริปที่ดีจัง ดูแล้วอยากเที่ยวเมืองไทยเลยค่ะ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่า ผมสามารถอยู่เชียงใหม่ได้เป็นเดือนๆเลยครับ เจอร้านดีๆ อาหารดีๆ ใหม่ๆได้ทุกวัน บรรยากาศก็สงบและสบายมาก ชอบคลิปของคุณมากเลยครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าดีใจมากที่คุณมีช่วงเวลาที่ดีในเชียงใหม่ รวมถึงที่กรุงเทพด้วย คอมเมนต์ถัดมาครับ ผมกดติดตามคุณตอนที่มีผู้ติดตาม หนึ่งพันเก้าสิบ คน ช่องของคุณมีเนื้อหาที่น่าสนใจมากเลยครับ คอมเมนต์ถัดมาครับ คุณรักประเทศของเรา เราคนไทยก็รักประเทศของคุณเหมือนกันค่ะ หวังว่าคุณจะกลับมาเที่ยวเมืองไทยอีกครั้งนะคะ คุณอากิ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นเนื้อในน้ำเงี้ยวนั้น คือส่วนผสมหลักของน้ำเงี้ยวครับ มันคือดอกไม้แห้งที่ไทยเราเรียกว่าดอกงิ้ว แต่เมื่อเวลาผ่านไปสำเนียงท้องถิ่นเปลี่ยนเป็นเงี้ยว ก็เลยเรียกกันว่าขนมจีนน้ำเงี้ยว เพราะทำมาจากดอกงิ้วนั่นเองครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าทำต่อไปนะครับ ทำดีแล้ว บางทีคุณอาจจะลองใส่พิกัด Google Map ของแต่ละสถานที่ลงไปด้วย จะช่วยเพิ่มผู้ติดตามได้ครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยครับ ขอให้มีวันที่ดีนะครับ ขอให้สนุกกับการกิน หวังว่าคุณจะชอบประเทศไทยนะ คุณน่ารักมากเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ เดินเที่ยวในประเทศไทยตอนอากาศร้อนๆ แนะนำให้ใส่หมวกหรือพกร่มกันแดดนะครับ จะช่วยได้เยอะเลย คอมเมนต์ถัดมาครับ คุณอากิทำวิดีโอได้น่ารักและมีเอกลักษณ์มากครับ คำพูดที่เขียนไว้ให้ความรู้สึกซาบซึ้งใจมากเลย ดีใจมากที่ได้รู้จักช่องของคุณ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่านึกว่ากลับญี่ปุ่นไปซะแล้ว มาเจอคลิปนี้ยังเที่ยวอยู่เมืองไทย เที่ยวให้สนุกและเดินทางปลอดภัยนะครับ จากคอมเมนต์นี้นะครับคุณอากิก็มาตอบว่าขอบคุณมากนะคะที่ดูคลิปนี้ด้วย และส่งข้อความดีๆมาให้ค่ะ หลังจากที่อยู่เชียงใหม่ฉันพักที่กรุงเทพสั้นๆ แล้วหลังจากนั้นก็กลับญี่ปุ่นค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นแล้ว แต่พอได้อ่านข้อความอบอุ่นจากทุกคน รู้สึกใจยังอยู่ที่เมืองไทยอยู่เลยค่ะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเดินเก่งมากครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คุณอากิกินอาหารไทยท้องถิ่นได้แถมเผ็ดด้วย คุณเป็นคนญี่ปุ่นที่พิเศษมากเลยครับ และคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับบอกว่าอาหารไทยอร่อยไหมครับ ซึ่งคุณอากินะครับก็มาตอบว่าขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ ใช่ค่ะ อาหารไทยอร่อยมาก และยิ่งชอบมากขึ้นในทริปนี้ค่ะ และนี่คือคอมเมนต์บางส่วนที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ใครที่อยากกดติดตามคุณอากิอยากเข้าไปดูคลิปต้นฉบับแนะนำเลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปแล้ว สวัสดีครับ